สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่คุณน้องคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง For You Tarot ทำนายทายทักทุกสถานการณ์ชีวิตรักของคุณเช่นเคยพบกับเอวาในวันนี้นะคะ กับ Pick a Card ในหัวข้อความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไป ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากนี้นะคะ เช่นเดิมนะคะ พลังงานเป็น general reading นะ เป็นพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจนเกินไปนะคะ คลิปนี้เป็น timeless นะคะ พลังงานไพ่มีผลภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนช้าที่สุด หก เดือนหลังจากที่คุณมาดูคลิปนี้นะ เช่นเดิมนะคะ มีไพ่ให้เลือก สี่ เด็ก สี่ กองเหมือนเช่นเคย กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สองกองที่สามและกองที่สี่นะคะ หลับตาตั้งสมาธินะคะ เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจของคุณมากที่สุดเพียงหนึ่งกองเท่านั้นแล้วไปรับฟังคำทำนายกันเลย และเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะรับฟังคำทำนายนะ ต้องบอกรักตัวเองเพื่อรับพลังงานบวกจากจักรวาลนะคะ พร้อมกันค่ะ ขอบคุณรักนะ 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 การที่คุณบอกรักตัวเองทุกๆวันคุณจะได้พบปาฏิหาริย์ในชีวิตนะคะ ของจักรวาลในอนาคตนะ โอเคค่ะ เมื่อคุณเลือกไพ่ได้แล้วนะคะ เลือกกองได้แล้ว เดี๋ยวเราไปรับฟังคำทำนายกันเลย ว่าวันนี้ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปรับฟังคำทำนายกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่คุณน้องนะคะ คุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่าน สวัสดีทุกท่านที่เลือกไพ่เด็กที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะคะ กองนี้นะ เด็กที่หนึ่งกองที่หนึ่งค่ะ กองนี้นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนาย pick a card ในวันนี้นะคะ ในหัวข้อความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากนี้นะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนเลยนะคะ คุณกองที่หนึ่งว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณได้ไพ่ Six of Swords นะคะพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันนะ คุณได้ไพ่ The Hierophant ค่ะ นี่นะ คุณได้ไพ่ Knight of Cups ค่ะ คุณได้ไพ่ Eight of Wands นะคะ โอเคค่ะ คุณกองที่หนึ่ง เด็กที่หนึ่งนะ ผู้ที่เลือกกองนี้นะคะ พลังงานของคุณในช่วงนี้คุณมีปัญหาในเรื่องของความรักซ้อนนะคะ รักแทรกนะ หรือการมีตัวเลือกในชีวิตเยอะจนทำให้คุณอยากหนีปัญหาในช่วงนี้ ไปพักเงียบๆคนเดียวสักพักหนึ่งนะคะ อยากหนีความวุ่นวายในชีวิตในช่วงนี้ของคุณนะ ชีวิตการงานของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างประสบความสำเร็จสมบูรณ์ด้วยดีนะคะ คุณกองนี้นะคะ แต่ในเรื่องความสัมพันธ์นะ ทำไมช่างดูวุ่นวายเหลือเกิน พลังงาน ของคุณกับเขานะคะ ไม่คุณก็เขานะ เดี๋ยวสลับพลังงานกันเองได้นะคะ ไม่คุณก็เขามีตัวเลือกในความสัมพันธ์นี้เยอะนะ อยากอยู่เป็นโสดเลยทีเดียวนะคะ ด้วยการที่คุณมีตัวเลือกเยอะนั่นเองจนทำให้คุณแบบรู้สึกเครียดจนอยากอยู่เป็นโสดนะคะ หรืออยากหนีปัญหาความวุ่นวาย สักช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ในตอนนี้ โอเค ถ้าพลังงานตรงนะคะ เราไปรับฟังคำทำนายกันได้เลยว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากนี้นะ คุณกองที่หนึ่งค่ะ คุณได้ไพ่ Five of Wands นะคะ โอเค King of Cups ค่ะ คุณได้ไพ่ Page of Pentacles ค่ะ Knight of Swords นะคะ ต่อกันเลย คุณได้ไพ่ Seven of Wands ค่ะ The Magician นะคะ Page of Wands ค่ะ ตัวเลือกในความสัมพันธ์คุณค่อนข้างเยอะนะคะ และ Queen of Pentacles ค่ะ โอเค สำหรับผู้ที่เลือกไพ่เด็กที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะคะ เอวาเห็นพลังงานแล้วจะดีใจหรือเสีย <laughs> จะดีใจหรือเสียใจดีเนาะ กับความรักของคุณที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เอวามองว่ามันมากจนล้นนะ ค่อนข้างจะปวดหัวแทนกันเลยทีเดียวคุณกองนี้ เพราะความรักของคุณต่อจากนี้นะคะ คุณจะเพิ่ม คุณจะเพิ่ม <laughs> ขอโทษทีนะคะ สงสัยง่วงนอนนะคะ พูดผิดพูดถูกเนาะ คุณจะพบเจอความรักที่เข้ามามากมายเลยทีเดียวหลายบุคคลเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ทุกคนจะเข้ามาในชีวิตคุณความสัมพันธ์นี้นะ ประมาณ สี่ถึงห้า คนเลยทีเดียวนะคะ โอ้ my god คนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เยอะแยะมากมายก่ายกอง มีทั้งคนอายุน้อยกว่าคุณ คนอายุมากกว่าคุณ หรืออาจมีทั้งเพื่อนร่วมงานของคุณด้วยนะคะ ทุกคนต่างอยากเอาชนะหัวใจของคุณ มีการแข่งขันต่อสู้เพื่อที่จะเอาชนะหัวใจของคุณนะคะ คุณเป็นที่หนึ่ง ในหัวใจของทุกๆคนนะ เพราะคุณสวยเลิศเลอ perfect มีเสน่ห์ลึกล้ำน่าค้นหามากๆ คุณเซ็กซี่คุณดูดี คุณมั่นคง คุณเพียบพร้อม โอ้โห คุณกองที่หนึ่ง คุณสะกดทุกสายตาของคนที่พบเห็นเลยนะคะ ใครเห็นก็ต่างหลงเสน่ห์ในตัวคุณ ตัวคุณมีพลังในการดึงดูดความรักจากคนรอบข้างนะคะ คุณสวยมากๆ มากๆ มากๆเลยทีเดียวนะ และคุณสมบูรณ์มากๆด้วยนะคะ ชายหนุ่มทั้งสี่หรือห้าคนนะคะ ต่างหลงไหลได้ปลื้ม อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อยากเป็นผู้ชนะ หัวใจคุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ จากปวดหัวตอนนี้กลายเป็นอิจฉาคุณกองที่หนึ่งแล้วนะ เอวาน <laughs> เอวาชักจะอิจฉาแล้วกดกระดิ่งให้หน่อยนะคะ คุณกองที่หนึ่ง ความรักของคุณนะล้นทะลุจอกันเลยทีเดียว ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรเอวาสรุปให้เลยนะคะ หลังจากนี้คุณกองที่หนึ่งความรักของคุณจะมีตัวเลือกเข้ามาให้ตัดสินใจในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะนะ แต่ละคนดูดีกันคนละแบบนะคะ พร้อมที่จะแย่งชิงต่อสู้เพื่อเอาชนะหัวใจของคุณ โอเคค่ะ คุณกองที่หนึ่งคุณมีตัวเลือกในความสัมพันธ์เยอะนะคะ สำหรับคุณที่เลือกเด็กที่หนึ่งกองที่หนึ่งเอวาก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง For You Tarot ด้วยนะคะ ทุกการติดตามมีค่าและเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆนะคะ ให้เอวาทำคลิปดีๆออกมาให้รับชมรับฟังกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ คุณกองที่หนึ่งเด็กที่หนึ่งนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่คุณน้องคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านเลย สวัสดีทุกคนที่เลือกไพ่เด็กที่สองกองที่สองนะคะ กับ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้นะคะ เด็กที่สองกองที่สองพลังงานกองนี้นะ ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายนะคะ เราก็ไปเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ คุณกองที่สองว่าช่วงนี้พลังงานของคุณนะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คุณได้ไพ่ สักครู่นะคะ คุณกองที่สองเด็กที่สอง คุณกองที่สองเด็กที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ Strength ค่ะ พลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนี้ ต้องขออภัยด้วยนะ คุณได้ไพ่ The Chariot ค่ะ คุณกองที่สอง คุณได้ไพ่ Five of Swords ค่ะ และ Seven of Wands นะคะ โอเคค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สองกองที่สองนะคะกับหัวข้อความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากนี้นะพลังงานของคุณในตอนนี้นะคะเอวามองเห็นแล้วรู้สึกชื่นชมมากๆเลยคุณกองที่สองนะคะคุณเป็นคนที่เก่งและแกร่งมากๆช่วงนี้คุณมีอุปสรรคในด้านของความสัมพันธ์ค่อนข้างหนักนะคะคุณต่อสู้ด้วยความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวความแข็งแกร่งนะคะต่อสู้ด้วยพลังใจที่เข้มแข็งและไม่ยอมย่อท้อไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคคุณจะสู้จนคุณได้รับชัยชนะนะคะบางท่านบางกรณีอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์แบบรักซ้อนนะรักตัวเลือกความสัมพันธ์หลายคนจนต้องใช้ความพยายามในการต่อสู้ในเรื่องของความรักเพื่อให้ได้ใจเขามาครอบครองนะโอเคถ้าพลังงานตรงนะคะแสดงว่ากองที่คุณเลือกเป็นดวงชะตาของคุณนะคะเดี๋ยวเราไปรับฟังคำทำนายกันเลยว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากนี้นะคะคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ The Moon ค่ะ Knight of Wands นะคะ Four of Swords ค่ะมีปัญหาด้านสุขภาพหรือเปล่านะคุณกองที่สองช่วงนี้ Six of Swords ค่ะ ขออนุญาตขยับไพ่นิดนึงนะคะ คุณได้ไพ่ Five of Cups นะคะห้าถ้วย Ten of Swords ค่ะสิบดาบอือหือพลังงานค่อนข้างสาหัสจังเลยคุณกองที่สอง Four of Wands ค่ะโอเคแต่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ Three of Cups ค่ะ โอเคค่ะคุณกองที่สองเด็กที่สองความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากนี้นะ คุณจะต้องต่อสู้กับอุปสรรคในด้านของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างหนักนะคะหลังจากนี้คุณจะใช้ความอดทนและความพยายามอย่างมากในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณจะทุ่มเททุกวิถีทางเพื่อที่จะเอาชนะใจเขาคนนั้นแต่ในความสัมพันธ์จะ มันค่อนข้างจะ ยังไม่คืบหน้าอะไรเลยนะคะเอวามองว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่อย่างนั้นนะจนถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งจนคุณรู้สึกว่าคุณสิ้นหวังไม่ว่าช่วงนี้คุณจะเจอปัญหาอุปสรรคใดๆนะคะทั้งรักซ้อนรักแทรกรักในความลับรักสามเศร้ารักในตัวเลือกชีวิตครอบครัวไม่ราบรื่นในตอนนี้นะคะจนทำให้คุณวิตกกังวลคุณจะต่อสู้อยู่ระยะเวลาหนึ่งนะคะจนคุณรู้สึกเหนื่อยเพราะความรักครั้งนี้ทำให้คุณสิ้นหวังคุณเหนื่อยเหลือเกินทั้งกายและใจนะ และในเวลาข้างหน้านี้นะคะด้วยความรู้สึกผิดหวังเจ็บปวดจนทำให้คุณอยากหนีออกจากปัญหานี้ให้ได้สักทีนะคุณอยากหยุดพักอยากหลุดพ้นจากความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดทรมานนี้นะคะเร็วๆนี้นะโชคชะตาของคุณจะทำให้คุณหลุดพ้น คุณจะมีการตัดจบเรื่องราวทุกๆอย่างที่ทำให้คุณเจ็บปวดนะคะทุกความเศร้าความผิดหวังความทุกข์โศกในเรื่องของความรักที่คุณเจออยู่ในช่วงเวลานี้นะคะคุณจะจบจะหลุดพ้นจากปัญหานี้ได้นะคะคุณจะคิดได้และตัดเรื่องราวของความทุกข์ความเจ็บปวดในความสัมพันธ์นี้ได้นะและคุณจะพบความสุขใหม่ๆในชีวิตคุณคุณจะกลับมารักตัวเองแล้วคุณจะพบโอกาสใน ความสัมพันธ์ใหม่ๆและเป็นความสัมพันธ์ที่ดีคุณจะพบความสุขในชีวิตอีกครั้งนะคะคุณกองที่สองเด็กที่สอง คุณค่อนข้างเจ็บปวดในความสัมพันธ์นะถ้าคุณมีปัญหาในช่วงนี้เอวาเป็นกำลังใจให้คุณนะคะให้คุณผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปได้และคุณจะผ่านไปได้แน่นอนค่ะ ด้วยความเหนื่อยล้าของคุณจะทำให้คุณ คิดได้นะคะคุณจะ มองเห็นและคุณจะหันกลับมารักตัวเองนะหลังจากที่คุณรักตัวเองนะคะคุณจะมีความสุขในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคุณกองที่สองเด็กที่สองเอวาเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคในครั้งนี้ต่อจากนี้และหลังจากนี้ได้นะคะสำหรับคุณกองที่สอง เอวาก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะต่อไปเราไปรับฟังคำทำนายของผู้ที่เลือกเด็กที่สามกองที่สามกันเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง For You Tarot ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เอวาทำคลิปดีๆออกมาให้รับชมรับฟังกันอีกนะสำหรับผู้ที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะก็ติดต่อตาม ไลน์ตามข้อมูลด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพี่คุณน้องคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านนะคะสวัสดีทุกๆท่านเลย สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่เลือกไพ่เด็กที่สามกองที่สามกับ Pick a Card กับเอวาอีกแล้วนะคะในหัวข้อความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากนี้นะคะคุณกองที่สามก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายนะคะเช่นเคยนะเราไปเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะคุณกองที่สามว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คุณได้ไพ่ The Chariot นะคะคุณกองที่สาม Four of Wands ค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ Seven of Swords ค่ะเจ็ดดาบนะคะขอขยับไพ่นิดนึงนะ โอเค คุณได้ไพ่ The Emperor นะคะ โอเคค่ะ คุณกองที่สามนะคะ ช่วงนี้พลังงานของคุณนะคะ มีแผนที่จะเดินทางนะ ความรักในช่วงนี้ไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ บางท่านบางกรณีอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นรักในความลับหรือความสัมพันธ์ที่ต้องแอบซ่อนนะคะ ความรู้สึกของคุณกองที่สามนะเวลานี้นะ คุณอยากได้ความรักที่ชัดเจน ความสัมพันธ์นี้ นะคะ เป็นความรักที่ไม่ชัดเจน คุณก็เลยรู้สึกที่อยากจะได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนสักทีนะคะ คุณมีความคิดว่าเมื่อไหร่เขาจะให้ความมั่นคงความสมบูรณ์ในความสัมพันธ์กับเราสักทีนะ เมื่อไหร่เขาจะขอแต่งงานกับเราสักที เมื่อไหร่จะแสดงความชัดเจนจริงจังเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ให้ชัดเจนสักทีนะคะ พลังงานของคุณในช่วงนี้ประมาณนี้นะ ถ้าพลังงานตรงนะคะ เราไปรับฟังคำทำนายกันได้เลย แสดงว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณนะคะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากนี้นะคะ คุณกองที่สามคุณได้ไพ่ The Hermit ค่ะ The Devil นะคะ Four of Cups ค่ะ พลังงานนิ่งจังเลยนะ คุณกองที่สาม Three of Cups ค่ะ Ten of Cups เออไม่ใช่สิ Ten of Pentacles นะคะ สิบเหรียญ ขออภัยนะคะ Five of Pentacles ค่ะ The Star และ Eight of Cups ค่ะ โอเค พลังงานดีนะคะ คุณกองที่สาม ความรักของคุณในช่วงนี้นะ คนที่เลือกกลุ่มที่สามกองที่สามนะคะ ความรักของคุณต่อจากนี้ช่วงนี้คุณรู้สึกสันโดษนะคะ ทั้งๆทที่คุณยังมีเขาอยู่ข้างๆนะ แต่คุณก็รู้สึกอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวเหมือนอยู่ตัวคนเดียวนะคะ คุณรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งสับสนกับความรักในครั้งนี้นะ คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้รักคุณจริงๆ ประมาณนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณในช่วงนี้ คุณรู้สึกและคิดว่าเขารักเพียงเรือนร่างของคุณในเรื่อง สิบแปดบวกบวกบวกเท่านั้นนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้รักคุณจริง แต่เอวาจะบอกนะคะว่าเรื่องเหล่านี้นะ คุณกองที่สามที่คุณรู้สึกคุณแค่คิดไปเองเท่านั้นนะคะ เพราะด้วยอุปนิสัยของเขาที่เป็นคนเก็บซ่อนความรู้สึกไม่ค่อยแสดงออกทางด้านความรู้สึกให้เรารับรู้นะคะ เลยทำให้คุณคิดในเรื่องแบบนี้นะคะ แต่เร็วๆนี้นะ สิ่งที่คุณคาดหวังและรอคอยนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ เร็วๆนี้ เขาหรือเธอคนนั้นจะให้ความชัดเจนและมั่นคงกับคุณ เดี๋ยวขอกดกระดิ่งให้ก่อนนะ คุณกองที่ส ม คุณจะมีโชคในด้านความรักที่ดีนะคะ คนที่คาดหวังในเรื่องของการแต่งงานนะ เร็วๆนี้เขาคนนั้นจะขอคุณแต่งงานนะคะ และเริ่มสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์ไปพร้อมกับคุณนะ ส่วนคนที่เป็นรักทางเลือกนะคะ เขาจะตัดสินใจเลือกคุณ และเริ่มต้นความรักที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณนะคะ ส่วนท่านที่ต้องการความชัดเจนในด้านของความสัมพันธ์ คุณกองที่สาม เขาคนนั้นจะให้ความสัมพันธ์ในด้านของความรักที่ดีกับคุณนะคะ คุณทั้งคู่จะสมหวังและมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดี มีความสุขกับคนที่รักของคุณนะคะ คุณกองที่สามเด็กที่สามพลังงานออกมาดีนะ ยินดีด้วยนะคะ โอเค สำหรับคำทำนายของผู้ที่เลือกเด็กที่สามกองที่สามเอวาขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ เช่นเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง For You Tarot ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอวาทำคลิปดีๆออกมาให้รับชมรับฟังกันอีกนะคะ โอเค กล้องสั่นนิดนึงนะ และสำหรับผู้ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อตามข้อมูลด้านล่างได้เลยนะคะ พร้อมตอบตลอดเวลานะ และพร้อมเช็คดวงให้กับคุณในทุกช่วงเวลานะคะ ในตอนนี้ สำหรับวันนี้คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกเด็กที่สาม กองที่สาม เอวาขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีและขอบคุณทุกท่านที่เมตตารับชมรับฟังช่อง For You Tarot นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่คุณน้อง คุณป้าคุณน้าคุณอาทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านเลย สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เลือกไพ่เด็กที่สี่กองที่สี่นะคะสำหรับ pick a card วันนี้ในหัวข้อความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากนี้นะคะ คุณที่เลือกไพ่กองที่สี่กองนี้นะ เช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายนะคะ เรามาเช็คพลังงานของคุณในช่วงนี้กันก่อนนะคะ คุณกองที่สี่ว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรในช่วงนี้ คุณได้ไพ่ Nine of Cups ค่ะ The Empress นะคะ พลังงานดีนะคะ คุณกองที่สี่ The Star โอเค และ The Paranormal นะคะ โอเคค่ะ พลังงานของคุณกองที่สี่นะคะ ช่วงนี้คุณมีความหวังนะคะ ที่กำลังรอคอยอยู่ในด้านของความรักความสัมพันธ์นะ บางท่านบางกรณีเพิ่งตัดจบความสัมพันธ์ กันแบบกระทันหันเลยนะคะ ไม่ได้ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียว และในช่วงนี้คุณก็โสดนะคะ ในบางกรณีนะ คุณมีความคาดหวังในการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ที่ตัดจบกันไปแล้วนะคะ แบบกระทันหัน มีการทะเลาะวิวาทกันทำให้ความสัมพันธ์ตัดจบกันไป และจำเป็นที่ต้องเลิกลากันไปนะคะ บางท่านบางกรณีความสัมพันธ์ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ โอเค ถ้าพลังงานของคุณตรงนะคะ แสดงว่าคำทำนายของกองนี้นะคะ เป็นของคุณ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากนี้นะ เดี๋ยวเราไปรับฟังคำทำนายกันเลยค่ะ คุณกองที่สี่คุณได้ไพ่ The Hermit นะคะ The Hierophant ค่ะ King of Cups นะคะ Three of Swords ค่ะ Two of Wands Queen of Pentacles นะคะ Knight of Wands นะคะ พลังงานดีนะคะ คุณกองที่สี่ รักทางเลือกนะ Six of Cups ค่ะ ภาพจะหลุดกล้องนิดนึงนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเอวาจะปรับคลิปให้นะ โอเคค่ะ ความรักของคุณกองที่สี่นะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไป หลังจากนี้ความรักของคุณที่เลือกเด็กที่สี่กองที่สี่นะ บางท่านบางกรณีที่โสดนะคะ หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเร็วๆนี้จะมีบุคคลที่สามเข้ามาวนเวียนในความสัมพันธ์นะคะ เขาคนนั้นจะเข้ามาสานความสัมพันธ์มามอบความรัก ให้กับคุณนะคะ เขาคนนั้นเป็นคนที่หน้าตาดีมากๆ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมกับเราได้นะคะ เขาเป็นคนดีดูดี มีความเป็นผู้นำดูอบอุ่น น่ารักบุคลิกดีนะ แต่งตัวดี ชีวิตของเขาค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะคะ ความรักของคุณจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเราสองสามคนนะคะคุณต้องการเพียงใครสักคนมาเคียงคู่และมามอบความรักดีๆให้กับตัวคุณนะ บุคคลทั้งสองคนเขาจะรักคุณทั้งคู่เลยนะคะ คุณจะเลือกได้และตัดสินใจเลือกเพียงคนหนึ่งเท่านั้นนะ คุณจะตัดสินใจเลือกได้นะคะ ชีวิตคุณจะมีความสุขสมหวัง นะคะ มีความมั่นคงสมบูรณ์แบบประสบความสำเร็จในชีวิตนะ แต่คนที่คุณไม่ได้เลือกเขานะคะ เขาคนนั้นก็ยังวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเพียงอดีตของคุณ แต่เมื่อคุณไม่เหลือใครเขาคนนั้นก็พร้อมที่จะกลับมาเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณนะคะ เพราะเขายังคิดถึงความทรงจำดีๆระหว่างคุณกับเขาอยู่ตลอดเวลาและไม่สามารถลืมได้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ตัดสินใจเลือกเขา แต่เขาคนนั้นก็จะเลือกคุณเสมอนะ เพียงคนเดียวเท่านั้น เขากอดเก็บเรื่องราวดีๆ ช่วงเวลาดีๆ ระหว่างคุณกับเขาไว้ตลอดเวลานะคะ และเขาก็รอคอยการกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเสมอนะ คุณกองที่สี่เด็กที่สี่นะคะ ความรักของเราสองสามคนนะ คุณกองนี้ โอเคค่ะ ถ้าคุณตัดสินใจเลือก คุณก็จะมีความสุข ไม่ว่าคุณจะเลือกใครนะคะ คุณจะมีความสุขสมบูรณ์สมหวังในชีวิตรักของคุณ แต่อีกคนที่คุณไม่ได้เลือกเขา เขาก็ยังรอคอยที่จะกลับมาเริ่มต้นกับคุณเสมอ เพราะเขารักคุณคนเดียวเท่านั้น ในหัวใจเขามีเพียงคุณนะคะ คุณกองที่สี่เด็กที่สี่ โอเค กดกระดิ่งให้หน่อยนะ พลังงานดีเหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้ pick a card ในหัวข้อ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากนี้ เอวาขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ พบกับคลิปใหม่ได้นะคะ ในช่วงเวลา ของทุกๆวันเอวาจะโพสต์ประมาณวันละ สองถึงสาม คลิปนะ ช่วงเช้า ช่วงเที่ยงและช่วงเย็น หรือไม่จะเป็นช่วงเที่ยงกับช่วงเย็นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง for you tarot ด้วยนะคะ เอวาฝากด้วยนะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุก Subscribe นะคะ มีค่าและ สำคัญมากนะคะ เป็นกำลังใจให้เอวาทำคลิปดีๆออกมาให้รับชมรับฟังกันอีกนะ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ติดต่อตามข้อมูลด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบคำทำนายกับ pick a card ของวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตา วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ